ครับ นาปีครับ นาปี ข้าวดอครับ ข้าวดอ เริ่มเกี่ยวกันแล้วครับ ข้าวดอ ครับ ไล่หนูครับ หมาผมไล่หนูครับ ฤดูกาลนี้ครับ ขอจัก 15,000 นะครับ ราคาข้าวปีนี้ขอ 15,000 ชาวนาสิได้ลืมหูอ้าปากได้ครับ ลืมหูลืมตาได้ครับผม 15,000 นี่ ถือว่าอยู่ได้ครับ นาปังขอจักหมื่นครับผม ทำได้เป็นราคานี้นี่ได้เป็นตลอดเลยครับ ชาวนาเลือกเลยครับผม ทำได้ราคาหมื่นกับ 15,000 นี่ นาปัง 10,000 นาปี 15,000 ไทยเส็งป้ายแดง เริ่มแล้วครับ ฤดูกาลนาปี ไทยเส็งป้ายแดง เก็บเกี่ยวฤดูกาลนี้ครับ ยอดเลยครับ เกี่ยวดีครับ ครับ ไทยเส็งยานยนต์ พุ่ม 3 ตัน ยอดครับ ปังมันหมานครับ เกี่ยวข้าวครับ เกี่ยวข้าว มาลุ้นกันครับ จะได้เท่าไหร่ครับ ฤดูกาลนี้ นี่ครับ ยอดเลยครับ น้ำไหลครับเดินครับ รอดถึงบ่รอดครับติดบ่ติดครับ ฤดูกาลนี่ว่ากันครับ ป้ายแดงครับ
ไล่ละสองตันเจ้า เป็นขั้นอีกไล่ละสองตัน
โอเค รถใหม่ป้ายแดงเกี่ยวไล่หนึ่งได้3 ตันครับ วิดีโอเงา YouTube มันต้องให้ลงเงา ต้อง4 นาที6 นาทีบ่เนาะ YouTube แกน
ตัดต่อเอาเนี่ย ไล่โดนไล่โดนตัดต่อเอา
สุดยอดครับสุดยอด
เฮ้ยแอนแมง
โอ้โหแสนก็ตอดไปแล้วดิ ที่ท่วมข่อยทีนึง
โอ้ยยังไงวะ
ไม่นี่ละ เรียบร้อยครับเรียบร้อย แป๊บเดียวครับ เสร็จเรียบร้อยครับ อีสานบ้านเฮาครับบรรยากาศก็ดีครับ ทุ่งนาเขียวขจีครับ เยี่ยมครับเยี่ยม เท่เขาครับ
ก่อนไม่ได้กินแป้งมันแม่นะ